ไอ้นายพันแอดไล่หนูบ่ครับ ไล่หนูคือไล่ปลาครับ ไล่หนูสิครับ โอ้ยนายพัน ไล่หนูซื่อครับผม โอ้ยพี่เด้ตัวบักไงเลยนี่ พี่ เป้นี่ปลาคอใหญ่ ตัน ปลาคอใหญ่ไปย่าง นายพรานไล่หนูครับผมได้ปลา ไล่หนูให้หนูหนีหายหมด มาทีนี้มาไล่ปลาละครับผม นี่ตัวบักไงสารเอ้ย
มันก็ใหญ่เติบอยู่ได้สัน
ไงอยู่นี่นี่ดุดอยู่นี่
พูนไรมาแต่โดด
สารนี่ นี่ข้อใหญ่นี่
เออสีสันโดดแต่สัน
นี่นี่นี่
เห็นบ่ครับ แล้วจะว่าพอมีป่า2,000เฮ็ดจังได้ก็ได้ นี่ขนาดโคโค่
เฮ้ยสันสองตัวเลย นั่นตัวนึงไอ้ไต่รอบเฮ้ย นั่นดักรอบไหมเห็นปะ บอกไงเนี่ย
เอามาจากไหน
ก็เขาไล่หนูไปเลยเขาตีปลามาเนาะ ลงไปแม่เดี๋ยวมันจะออก
นั่นตัวนึงนั่นเห็นบอก กำไรเนาะ2,000นี่จิ๊บจิ๊บ คือมันหมดปี
เออ
พูน
สันยายมันไปพุ่นไหม
สามโตแล้วได้สัน เอา
ก็ลงบ่อใหญ่บุตัวบ่ตัวนี้
เอาว่าบ่ได้จี้ทำดิว่าเอามาจี้
ลงได้ขาที่เดียวทั่ว
นี่แหละกำไรนี่ขนาดมองบวกน้อยๆ ครบ
ปล่อย
ถือได้เนี่ยเอาทั่ว
โอ้คือสิแม่นเอาเถอะดอกเว้ย
ว้าย
ผมว่าเป๊ะไอ้บอก
โอ้ยคนขาดีลงบ่
เนี่ยบอกว่ากำไรเฮ็ดได้สองทุนนี่บ่มี2,000บ่มีขาดทุน
คนจะได้ดีดกากัน โอ้ยขนาดกบกันยังจับถือ
ไม่อ่ะ
คนแทงเรานะครับมา
ขึ้นมา
กบเหลี่ยงตัวนี้ มา
นี่แหละครับพี่น้องตัวแรก <laughs> ดูเอาอย่าว่า2,000นี่แหละกำไรเยอะแยะเอา
ปล่อยที่ล่ะ
ปล่อยเอาวะ
เอามานี้
ก็ปล่อย
โอ้ย กบตาบอดหรอก
นี่ขนาดว่าสิบ่มีเลยนี่ยังโดดไปเป็น3แล้ว
โดนไม่ดีนะ
โอ้ยปลาซิวงามแท้
นั่นได้อยู่ใต้รอบสัน
แต่รอบตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ทึ่ง อันนี้ไหมใส่พาตัวนี้ไหมในข้างหน้านี่มองเฮอะตัวนี้ได้แล้วเปิดดู
มันโดดไปตัวไหนกันนะ ปลาดุกหน่อยได้นั่น
ตีมาแต่แม่นแล้วเนาะตีมาแต่ผุนโดดโยงโยงโยงมาป้าโดดมา3-4 ตัว
ก็ไปป้าไปแล้ววังหนึ่งแม่นบ่
นั่นอยู่ขนาดบอกไงนั่น
เห็นบ่
โอ้ยเหยียบเอาปลาดุกได้น่ะ ลงไปแล้วเพิ่นนี่บ่
พูนไปเลยเดี๋ยวไปเขียนขึ้นมาก่อน เดี๋ยวสิ
น้ำ
ไปตั้งไฟปิ้ง พอดีเลยปิ้งกินข้าวเฮา
บ่จอยเนาะอ้วนสุดๆอยู่
วนแล้วมันได้กินเหยื่อหลาย
ผู้ใดบ่ซื้อ2,000ผู้นั้นตาบอดพี่น้อง
แต่ว่ากบกินปลาดุกสองเทื่อหมดโตเฮาว่ะ นั่น ขาปลาดุกงับสองเทื่อ
ผมน่ะนะ อุ้ย
มันกินปลาดุก
ตัวใหญ่บ่
ยังไงเดี๋ยวสองตัว
สามโตปลาดุกอยู่กบอยู่หั่น
ก็เป็น3ตัวโอ้
อย่าดูถูกครับน้ำน้อยๆนี่ละ2,000เกินกำไร
จะหลุน สีโยก
ดูนี่ดู
นี่
3 ตัวได้เป๊ะ
ไปมืออื่นค่อยสูบกัน
แค่นี้แหละ
ทำแล้ว
แม่นอยู่
ขาดทุนได้หมู่เจ้า
โอ้ยน้ำมันบ่ น้ำมัน30 บาทก็สูบบดแล้วเนาะ
มีเครื่องจิล่ะ สายมันหลุด
แทนได้หลุด
จับบกบ่คันบ่จับมืออื่นท่าน ท่านบ่จับมืออื่นมันน้อยๆได้นี่
ป้าบ่หลายป้าบ่น้อย
ง่าย
มือน้ำมันกินอยู่ดี
มาก็ต้องมาแต่เช้าแหม แม่นบ่นาง ถ้าบ่ติดเราก็มาสวนทุกมื้อ เอามาสวนทุกมื้อ2,000เอาไป2ตัวก่อน
ว่าไปมันขาดู
ไผว่ามีกบ
พูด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 
โอ้พี่น้องเขาว่ามีกบครับผม
พูดมันคิดป้าอีกล่ะ
ไผมัน
พูด
พูดนะไอ้ยะ
คิดป้าดุก
โอ้
เอากบไปผัด
โอ้ยเอาไปพัดแน่นี่มันกินปลาดุกตัวนี้ เอา3ตัวให้กบตัวหนึ่ง2,000นี่ โอ้มึงมันกลืนไหม
มองหันต้นนึงกินอยู่นี่ต้นนึงกิน
โอ้พี่น้องมันกบมันกินปลาครับ
กินมันกินปลาดุกอยู่
เฉยเตอเวยเลยมัน โอ้ยบางหันปัญหาปล่อยเลยตัวนั้นได้พัดเพชรเลยเนาะ
มาว่าซื้อปลาได้กบแล้วก็จะปล่อยเนาะมาว่าขายแต่ปลา มันก็แย่อยู่
โอ้ยมันกลืนเลย สมพอแล้วมันอ้วนเร็ว
เอาแต่มันหลอดมาตัวใหญ่ตัวกบเนาะ
รอดมามันใหญ่เร็วตัวกบเห็นบ่ มันออกไกลจากกระสังมา
ตัวนี้ไหม
ใคร
ตัวนี้มันขึ้นหัวนี่ไหม
กบนะ
เบิ่งมันยกปลาดุก
ให้มัน
ลงไปแล้ว
แค่อยู่ข้างล่างข้างใต้ต้นยางใหญ่
ให้ ให้น่ะ
อ่ะลงไปเลย
ลงไปแล้ว
อ๋อไอ้บอกโตที่มันรุดไอ้มันนั่งมันถึงรอบบางนั้นเอามามันรุดมานี่
ก็คืออะไร
ไปกระสือ
เฮ็ดเรือไปซิวไว้ให้จะได้ เอามองมาแซวติล่ะ
เป็นไปปล่อยเอาแนว ปล่อยปลาเคไหม ปล่อยเอาแนวมันเขาติ้วใหญ่แม่นบ่
แม่นแล้ว
จับเอาไปปล่อยเป็นแนวมันไหม
คือมันจับแล้วมันตายเร็วที
ตายไปซิว
ใส่น้ำใสๆแล้วเนาะ พอไปได้แนวมัน
นั่นดิกินอุ้ยมันกินนี่เหรอ
มันต้องกึบแค่นั้นเองหะเหลือหาแต่หาง
ติดเครื่องแงกๆไปทันเดียวไปหาเฮ็ดให้เครื่องมันยาม เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง
บ่แม่นเครื่องผมเนาะซื้อปลาแล้วครั่บบริการที่เนาะสองพัน
นี เขาสิว่าเมียไผเมียมันติ
แม่น